มาสิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกสุกซ้ำนี่
ส่ำนี้พอดีเลยเนาะ
โอ้แดงเลยพอดีแล้ว
มือเด้อ
เนี่ยถึกมือเลย
นานแล้วบ่ถึก
โอ้สุกดีอยู่นี่
สุกบ่บี้
แดงเจียงครึ่งเลย
<laughs> แตกเลย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็ มาเบิ่งบ่าวเปียวเก็บแตงครับมื้อนี้มีเฒ่าแก่ก็มาจากโคราชครับ เห็นรถก็มาเอาอยู่นี่แหละครับ เฒ่าแก่กบ <laughs> มา มาซื้อแตงบ่าวเปียวนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งว่า แตงเป็นหน่วยหลายบ่ครับมื้อนี้ครับเก็บแล้วนะลงกำลังลงมือครับครับ บ่ลา ก็ หาบกระต่ายครับเก็บอยู่พาพี่น้องไปเบิ่งครับอันนี้ก็สวนแตงครับ ครับนี่ก็หน่วยหลายอยู่ครับ มื้อนี้ก็เป็นเป็นแตงอันนี้ครับแตงแดงนะครับบ่แม่นสีเหลืองนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับ อันนี้อันนี้แดงทั้งหมดบ่
แม่น
อืม ตัวตัวตัวเหลืองก็หมด
ตัวเหลืองหมดแล้วบ่คู่กันดอก
หมดชุด บ่คู่กัน
สีหยังก็บ่คู่กันดอกนะ
แต่ก่อนว่าสีเหลืองบ่บ่แซ่บ
สีเหลืองบ่
บ่กินไปมาหอมดี หวานดีนำ
ไปมาสีเหลืองบ่คู่กันเลยนะ
เออ คนมักครับตอนนี้ก็มา นี่ครับเก็บแตงครับ ปลาแตงครับนี่ เลือกอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เก่งอีหลีนะพี่น้อง เพิ่นฮู้ว่ามันสุก
ง่ายหน่วยเฟียดนี่
อืม หน่วยใหญ่ๆครับ มาเบิ่งเพิ่นย่างเคาะเบิ่งเสียงแบบใดนะก๊อกๆ
เบิ่งลายอ่ะคุณแกมเบิ่งหลายแบบ
เบิ่งเออได้ยินเขาว่าเบิ่งลายมันเบิ่งแบบใดลายมัน มันลาย อืม
มันแยกต่างกันนะหรือ
เออน่ะมาก๊อกๆ
เบิ่งได้หลายแบบแต่งเบิ่งอีกแบบหนึ่งมัน
อืมครับ อืม
แต่มันให้ปุ๋ยบ่ได้นี่ครับมันให้ปุ๋ยได้มันบ่แม่นส่ำนี้
มันใหญ่กว่านี้บ่
ไม่ได้
คันให้ไปมันส่งสิเหี่ยวบ่
มันบ่เหี่ยวมันตายไปเลยมันเหม็นซื่อ
ตายไปเลย มันเป็นเกี่ยวกับหยังเนาะ เป็นกับดินบ่
ดินมันเป็นกรดเนี่ย
ครับตอนนี้มีพนักงานหาบต่างหากครับ โอ้แตงครับมีแต่ลูกใหญ่ๆครับ อืม
มันสูบ่มันไกลแฮง นี่นี่เจ้าหน่วยหน่อย
หน่วยใหญ่ๆยาวๆ
เริ่ม
เอาจากหน่วย โอ้มันแห้งแท้ตุกไง
ไปน่ะ
บาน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 จอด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 เข้าไป
บ่ไปไล่มันนะเว้ย
สูยิงหนูไม่เห็นหยังอยู่นี่ยิงหนูครับเพิ่นว่าแต่เอาหนูมามันซื้อมา ไม่รู้จักข่อยอยู่ซุ่มนี่
ใจเตี้ยงใจเตี้ยงก็หมู่มันนั่นล่ะนั่น
มัน มันเป็นสีเบ็ดมันนี่ล่ะซุ่มขอเงียข่อยกับขอไฟอยู่เบิดขึ้น
ว่ารถจก มันอยู่แต่นั่นเลยหมดคืนมันบ่หานออกไปใส่
พี่มีมีมีเบ็ดบ่ครับมีตะกัวบ่ครับเนี่ยซุ่มนี่ล่ะ
เออมันจะมีนี่แหละ
ความตะกัวก็เป็นอยู่เบิดขึ้น บุหูแล้วก็ปิดหนาว กี้ผมขี่รถสีแดงเนี่ยผมขี่รถสีขาว ยังขี่รถทางไทยยังแล่นยังขี่แล่นนี้ไว้หวดว่าถามทางก็บ่ได้เบิดหวด แต่มันจังไหนเฮ็ดงานจัง มันสิอยู่รอดบ่แบบนี้
เฮ้ย
บ่อยู่ร้านว่ามันคือจังงาน งานบ่ค่อยมีหรอกพ่อใหญ่เลย
เออ
คนบ่ค่อยมีเงินเฮ็ดเนาะ
เอ้ยยากคือว่าแหละ
อืม ไปซั่นล่ะถามเขาแล้ว เขาเรียกแต่ของเก่ากิน เขาเรียกเขาเรียกคน
คนเก็บบ่ทันน่ะ
ปานเฮ็ดบล็อกไว้วะแตงโมหน่วยสำคัญเบิด แน่นอนอีหลีเว้ย
วันนี้กรุงเทพคำว่าซอยน้ำเห็นได้ไหว
เออเยี่ยมเนาะ
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็นี่เพิ่นก็เก็บครับหน่วยงามๆอยู่ครับ แตงโมหน่วยใหญ่ๆ วันนี้ก็มีรถมาจาก โคราชมาแหละครับ มาซื้อมารับ เออรถก็รถของพี่ของน้องเนี่ย ของลูกหลานครับ
เออ ไปไปเอาข่าวก่อนเดี๋ยว ก็เสร็จอะไรกินข้าวแล้วเลย
ไปเตรียมก่อนเด้อ
เสร็จแล้ว
ไปเตรียมก่อนเด้อขอไปปักก่อน ไปไปจุดขึ้นให้
เอาของน้ำมัน